สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
อ่า ค่ะทำอะไร
สวัสดีครับ
<laughs>
ทำธุรกิจอะไรคะ
เอ่อทำเงินเดือนค่ะอันนี้เป็นมือพี่ชายค่ะอาจารย์
อ๋อมือพี่ชาย
อ่า ใจร้อนนะ
พี่ชายเป็นคนใจร้อนอ่ะดูยังไงถามอีกแล้ว
ค่ะ
อ่า
เห็นชัดๆเลยนะฮะเส้นสมองใช่ไหม
อ้าว ดูยังไง
เส้นสมองวิ่งดึกกระดึกกระดึก
ใจร้อนไปดูที่เส้นสมองหรือ
อ๋อไม่ใช่ดูที่เส้นชีวิตสั้นแหม
เส้นแต่ละเส้นมีหน้าที่
<laughs>
ที่กำหนดมาเขาทำหน้าที่ของเขา
นะฮะ อ่าเส้นชีวิตนะฮะ
ดูเส้นชีวิตเส้นชีวิตสั้นเส้นชีวิตมีหน้าที่
ครับ
ควบคุมอารมณ์
อันนี้อันนี้ก็ถือว่าสั้นใช่ไหมฮะโอ้สั้นมากเลยนะ
อ่าเส้นชีวิตสั้นหมายถึงการควบคุมอารมณ์ไม่ดีใจร้อนไหมคะเวลาทำงาน
ครับ
<laughs> ใจร้อนค่ะ
โอ
อ่าแล้วทำธุรกิจอะไรคนนี้ไม่ใช่ผู้บริหาร
้
อ๋อเป็นพนักงานค่ะทำงานเงินเดือนค่ะ
ทำงานอะไรคะ อ่า คุณเก่งพี่ถามว่าทำไมพี่ไม่ทายว่าเป็นผู้บริหาร
อืม ครับ ครับ อืมอืม
คุณเก่งตอบพี่ที่เพราะอะไร
ทำไมเพราะว่า ตัดสินใจไม่รอบคอบพอหรือเปล่าฮะ
อ่า ไม่รู้ใช่ไหมคะมาถามพี่ไม่ได้พี่ให้คุณตอบ
อ้าวอ้าว ฮะ อ้าวการตัดสินใจนะฮะมันเรียกว่า เร็วไปหน่อย ใช่ไหม
ไม่ได้หน่อยนะนะคะผู้บริหารอย่างเช่น เอ็ม ดี
ครับ
เส้นสมองจะสั้นอย่างนี้ไม่ได้
ครับ
เส้นสมองจะต้องตกมาตรงนี้ไม่งั้นบริษัทเจ๊ง
ต้อง ครับ
นะคะเส้นสมองหยุดแค่นี้ฉะนั้นคนนี้จะเป็นก็พนักงานใช่ไหมคะหรือคนทำการ
อืม
ใช่ค่ะ
ค้า เขาทำงานอะไรคะทำไมเอ่อเนี่ยทำงานอะไรคะทำไมดีเป็นช่วงๆอะคะ
ค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้ห้าสิบสองค่ะ
ห้าสิบสองแล้ว
อ๋อ จะถามว่าไงคะ
เออพอดีตอนนี้เขาแกไม่ค่อยมีความสุขที่ทำงานนะคะแกก็เลยว่า
อืม
<laughs> มันมันมันจะดีขึ้นบ้างไหมหมายถึงว่า
อืม
พี่หาจุดอายุไม่ได้
เรื่องงานนะ
ดูจุดอายุ
นะฮะ
อ๋อค่ะ
ยากนะ
พี่หาจุดอายุไม่ได้แต่ห้าสิบสองเนี่ย
ค่ะ
อืม
ห้าสิบสองเนี่ย
มันต้องสูตรสองใช่ไหม
นะคะ มันต้องใช้สูตรสาม
สูตรสามด้วยโอ้โห
ห้าสิบสองก็อยู่แถวยี่สิบแปดเนี่ย แกมีปัญหาอะไรกับใครหรือเปล่า
ก็กับหัวหน้าบ้างกับเพื่อนร่วมงานบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าช่วงนี้ใช่ไหม
อืม
ค่ะ
แล้วเจ้านาย
แกก็มีมามาเป็นเป็นพักๆ <laughs> บาง
ค่ะไม่เป็นพักๆอยู่แล้ว
ค่ะ
จริงๆแกก็เป็นคนใจร้อนนี่นา
ใจร้อนดูแล้วเส้นชีวิตสั้น
นะคะเป็นคนใจร้อน
ค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยนะถ้าเป็นจุดอายุตรงนี้นะงานจะมีปัญหาจะเซ็งแล้ว
ค่ะ
อืม
ตอนนี้หัวหน้าก็ไม่ค่อยจะชอบหน้าด้วย
ค่ะ
อ้าว
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
เส้นอาทิตย์โดนถูกตัด
เส้นอาทิตย์ใช่ไหมหัวหน้าใช่ไหม
ใช่เขาไม่ไม่ค่อยชอบหน้าด้วย
เส้นอาทิตย์เอา
มีมานานยังคะสองปีได้ยัง
ประมาณปีกว่าๆค่ะ
ปีกว่าๆยังไงก็ต้อง
อืม อืม
ค่ะ
ทนค่ะ
เออ
ตอนนี้เงินเดือนเดือนเท่าไหร่คะ
หกหมื่นกว่าบาทค่ะ
อืม
เอ่อหกหมื่นกว่าบาทคนนี้เนี่ยที่ได้เงินเดือนหกหมื่นกว่าบาทธรรมดาต้องเป็นผู้บริหารแต่ว่าคนนี้เนี่ยแสดงว่าเขาต้องมาทางวิชาชีพเชี่ยวชาญอะไรสักอย่างหนึ่ง ใช่ป่ะคะ
อืม
ค่ะค่ะเขาเป็นแผนกดูเรื่องน้ำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเขาจบอะไรคะ
เอ่อเขาจบช่างกลค่ะแต่ว่าเขามามามาทำโรงงานเกี่ยวกับพวกใยสังเคราะห์อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ่า คือช่างกลเนี่ยก็เป็นไอ้พวกปวชอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ปวสค่ะ
อ่าปวส
โอ้
ปวสที่ได้หกหมื่นเพราะเขาเป็นคนเก่งเฉพาะทางถูกป่ะคะ
อืมอืม
คือมือนี้ไม่ได้เป็นในลักษณะผู้บริหารเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง
อ่าเป็นคน
อืม
ค่ะค่ะ
ถูกไหมคะ เออเขาเก่งด้านหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ก็ถูกนะ
แต่ไม่ใช่ผู้บริหาร
ค่ะ
ก็ดีนะอย่างนี้ดี
ค่ะเป็นคน
อ่า ก็
ครับ
มีความรับผิดชอบสูงค่ะเรื่องงาน
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะมีความรับผิดชอบสูงก็ถูกต้อง
อืม
นะคะ
เส้นใจวิ่งไปถึงเนินพฤหัส
เรื่อง
อ่าแต่เขา
นะฮะ
และและ
เนี่ย ต้องเปลี่ยน character ตัวเองเขาตัดสินใจเร็วใจร้อน
ค่ะ
อืมสองอย่าง
ค่ะ
หกอ่ะพี่ถามเลย ถ้าหกหมื่นกว่าบาทออกไปอยู่ที่อื่นเขาจะให้ไหมหกหมื่น
ค่ะ น่าจะไม่ให้อะค่ะ
ไม่ให้ค่ะ
<laughs> นี่
และ
หนูก็ปลอบใจแกอยู่บอกว่าทนทนไปเถอะคนอื่นก็ไม่ได้โชคดีอย่างแกมีเยอะแยะไป
แล้วถ้าออกไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
ไม่มีแล้วไม่ได้งานอย่างนี้จะทำอะไรคะ
ไม่มีอาชีพค่ะ
อ่า
อ้าว
เลือกเอาสิ
อ้าว
ค่ะ
เข้าใจไหมฮะเพราะมือเขาขอโทษนะไม่ได้สวยเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะคะอ่าออกไปก็
ก็ก็อยากให้อยากให้แกฟังด้วยอะค่ะเพราะว่าหนูพูดแกไม่ค่อยเชื่อ
อื
<laughs> ฟัง
ม
ถ้าฝากไปบอกด้วยพูดเตือนแบบหวานๆนะคะ
อาจารย์พูด
ว่าหวานหวานนะขอ
ค่ะ
พูดหวานๆเลย
หวานหวาน ว่า
ถ้าออกจากงานจะรู้ว่านรกเป็นยังไง
โอ้โห
พูดแบบหวาน
อันนี้หวานแล้วแล้วถ้าแบบว่าโหดๆอ่ะพูดแบบโหด
ๆไม่มีสวรรค์
ๆโอ้พอกัน
สำหรับคุณ
ทั้งนรกทั้งสวรรค์เลย
<laughs>
โอ้
เดี๋ยวไปเปิดเทปให้แกฟัง
อาจารย์ อาจารย์ถามอีกนิดนึงพอดีช่วงเนี้ยแกแกจะมีจะแต่งงานใหม่อะค่ะจะโอเคไหมคะ
ครับ อ่า
เอาแต่งงานใหม่เดี๋ยวไปดูมือ
กับคนนี้
ต้องดูที่มือซ้ายนะฮะ
ซ้าย อ่าดูมือซ้าย
จะแต่งงานต้องมือซ้ายนะฮะ
อ่าเดี๋ยวแกเข้าไปดูเองแหละ
เออ
นะคะเดี๋ยวแกเข้าไป
ตอนนี้กำลังดูอยู่มั้งดูอยู่ป่ะครับ
น่าจะ
ฮะน่าจะดูอยู่
แต่งงานใหม่ น่าจะดูอยู่ละ
เป็นคนเออก็
ค่ะ
เอ๊ะแต่เงินแกก็ได้จากอะไรมาเป็นช่วงๆคะแกทำงานพิเศษอะไรด้วยป่ะ
ใจร้อนเหมือนเดิม อืม
หนูหนูทำดอกให้แกค่ะเอามาปล่อยดอกปล่อยอะไรอย่างเงี้ยให้แก
อ๋อค่ะโอเคค่ะ
อื
ค่ะแล้วก็มีโบนัสมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
อ่าเงินแกก็ไม่ขาดนะ
โบนัสแกได้หลายแสนอยู่
เงินก็ไม่ขาดเอา
ค่ะ
อืม
มาปล่อยให้แกเยอะระวังเดี๋ยวจะเจอเส้นใจแกจะโดนโกงนะ
ค่ะ
อืมอืม
อีกหน่อยเดี๋ยวก่อนนะ พี่กำลังหาจุดอายุแกห้าสิบ
อืมค่ะ ตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้ปล่อยให้แกแล้วค่ะตอนนี้
ดีแล้ว
อืม
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
เออผู้หญิงเดี๋ยวอายุแกเท่าไหร่วะ
เมื่อกี้ห้าสิบ
ห้าเมื่อกี้บอกอายุ
อายุห้า
สอง
เท่าไหร่
สิบสองห้าสิบสองค่ะ
ห้าสิบ
ห้าสิบสองเดี๋ยวพี่กำลังหาจุดอายุนะเพราะดูอ่านแกแล้วมัน
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนพอเห็นคนไปลงนรกนี่มันเลย
<laughs>
เดี๋ยวก่อนแกได้มีการเอ่อแกแต่งงานยังคะเพิ่งแต่งใช่ไหม
ฮะ
เอ่อยังค่ะแกเพิ่งจะเจอรักครั้งใหม่แกแกเคยแต่งแล้วแต่งมาเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วอะค่ะแล้ว
ยังยัง อืม อืม
โอเคเดี๋ยวก่อนแล้วแกกำลังคิดจะทำบ้านทำอะไรหรือเปล่า
ก็ อันนี้แก ไม่แน่ใจค่ะแกมีบ้านสองหลังแกจะทำบ้านแกอีกหลังหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้
จะ อ่ะนะคะเอาไม่ต้องหา
อืม
ค่ะ
จุดอายุเราพูดเลย
อืม
ค่ะ
นะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
กับแฟนเก่าเนี่ยเลิกกันไปนานยัง
เอ่อประมาณปีหนึ่งได้แล้วค่ะ
ปีหนึ่งที่อยู่เนี่ยมาตลอดเวลาเนี่ยกับแฟนเนี่ย
ค่ะ
แกละหงองละแหงกันมาเรื่อยเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ประมาณสองสามปีอะค่ะ
อืม
ไม่ค่ะ <coughs> ตลอดชีวิตกันน่ะ
อ่า
บางทีห้าปีเจ็ดปีก็ สักทีหนึ่งอะไรประมาณนั้นใช่ป่ะฮะ
ค่ะ
จะมีอย่างนั้นแกใจร้อน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
นะคะ
ใช่ค่ะแกเป็นคนใจร้อนขี้หงุดหงิด
แกใจร้อนแล้วเส้น
อืม
ค่ะ
สมองแกเนี่ย มือซ้ายเนี่ยตกเนินเนปจูนแกเครียดง่าย
เอาเหรอฮะ
อืมใช่ค่ะเครียดง่ายมากเลย
อืม เครียดง่ายใจร้อน
อืม
ค่ะ
อยู่เป็นโสดไปเถอะปะ
แต่เขาฟังอยู่
ก็ฟังกันสิถึงได้พูดถ้าไม่ฟังก็จะไม่พูด
แกก็มีมี
ไหนเผยตัวออกมาสิ
เออ เฮ้ยตัวออกมาเดี๋ยวนี้
ใจร้อนเห็นไหมเส้นชีวิต
ค่ะ
เส้นชีวิตสั้นมากนะฮะ
สั้นแล้วก็เป็นคนเครียดง่าย
เส้นชีวิตที่ขาดนี่คือใจคือเส้นชีวิตสั้นแล้ว
ค่ะ
อ่าเส้นชีวิตสั้นขาดถือว่าสั้นแล้วเส้นสมองตกเนินใจเป็นคนเครียดง่าย
นะฮะ ครับ อืม
เมื่อเวลากลับบ้าน
ค่ะ
อืม
และก็อะไรของแกก็ไม่รู้ <coughs> นะคะฉะนั้นก็
ใช่ค่ะ
คู่ครองคนนี้นะคะก็จะเอาให้ถูกใจเต็มร้อยไม่ได้
อืม
คือเอาว่าชีวิตเขาเนี่ยนะคะ
อืม
อืม
ถ้าเผื่อคิดจะได้แฟนที่เป๊ะ
ค่ะ
อย่างที่ใจต้องการเนี่ยไม่ได้ต้องมีไอ้นู่นนิดไอ้นี่หน่อยปล่อยวางซะบ้าง
อืม อืม
ค่ะ
นะคะ
อืม
งานคุณก็มาได้ดีแล้ว
อืมครับ
ขอโทษนะใช้คำว่าดีเกินดวง
ค่ะ
อืม
นะคะฐานะการเงินก็ถือว่า
อืมค่ะ
ครับ
ดีอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นเป็นพี่เนี่ยพี่สบายใจ นะคะไป
อืม
แต่แกไม่แกไม่ค่อยสบายใจ
ปฏิบัติ อ๋อแกหาเรื่องเหมือนกันนะคะ
<laughs>
แกหาเรื่อง นะคะ
อาจารย์อาจารย์รบกวนอีกนิดนึง
ไปปฏิบัติธรรมด่วน
สุขภาพแกมันมันมีบอกมั้งไหมคะในในลายมือว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็แกจะหาเรื่องของแกไง
อืม
แกจะหาเรื่องให้มีสุขภาพของแกนั่นแหละ
เออ
ให้ระวังสุขภาพนะ
อืม
อืมอืม
นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อแล้วนิสัยส่วนตัวของแกเงินของแกเนี่ยแกก็รู้จักเป็นคนใช้เงินนะ
อืม
ค่ะแกเก็บเงินเก่งอยู่
อืม
อืม
ค่ะ
เก็บเงินเก่ง
อืมเส้น
ไม่ใครไม่ได้กินของแกง่ายๆหรอกเส้นใจตีบ
เส้นใจตีบเลยนะเนี่ย ตีบเลยนะอ่า
ตีบค่ะแกหนีบของแกไว้แน่นเชียว
<laughs> ไหนขยายให้ผมดูนิดหนึ่งนะฮะ
ก็นี่ไง
เออนี่นะฮะนี่โอ้โหตีบเลยฮะตีบตีบชัดเลย
เห็นไหม ตีบนะ
ระหว่างเส้นใจกับเส้นสมองนี่นะฮะตีบเข้าหากัน
นะฮะ อ่า เงินเดือนเนี่ยก็ทำไว้แล้วพยายามหารายได้พิเศษเสริมๆนะแกประหยัดใช้ดูมือขวาอีกทีที่แมว
ครับ นี่
อ๋อเส้นใจตีบอ่า
นี่อาจจะมือขวาโอเคไม่ตีบมาก
ตีบตีบตีบก็ถือว่ารู้จักใช้เงินแหละ
ฮะนี่นี่ก็ อ่า
แล้วตอนนี้
นะฮะ
ค่ะ
เอ่อจะแต่งงานไปมีผู้หญิงใหม่ยังคะ
มีแล้วค่ะกำลังคบหาดูใจกันอยู่ไม่แกก็เลยสงสัยเนี่ยว่าเออคนนี้จะโอเคไหมเพราะ
อืม อ่า
จะไปขอเขาเท่าไหร่คะ
ว่าอายุห่างกับแกยี่สิบกว่าปี
ทองบาทหนึ่ง
น่า
เงินพัน
น่าจะไม่ก่อน น่าจะไม่ขอน่าจะรับมาอยู่บ้านเฉยๆอะไรประมาณ
อ๋อรับอยู่บ้าน
คิดว่าประมาณนั้น
นี้
รวบหัวรวบหางไปเลย
ไม่แต่สำคัญตัวเขาอารมณ์ร้อนนั่นดิ
ก็ต้องทนแหละ คุณต้องให้ไปปฏิบัติบ้าง
แต่ว่า
ต้อง
นะคะ
คือเพื่อผู้หญิงนะไม่ได้เพื่อเขานะ
ค่ะ
อะไร
เคยเอาหนังสือธรรมะให้แกสวดอยู่ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้อย่าคนอย่างนี้ให้สวดไม่ได้หรอกค่ะ
สวดธรรมะ
ต้องให้เขาอ่านนิยาย
ฮะ
อ๋อ
อ่าน
อืม
นิยายอะไรเข้าไปดูวิดีโออย่างเงี้ย หนังสือธรรมะบางทีอ่านแล้วบางคนเบื่อ
ค่ะ
นะคะต้องไปดู
อ๋ออ๋อสไตล์
ค่ะ
นิยาย ไปดูนรกดูสวรรค์ดูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนิยายนรก
อ่า อ่า นรกสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ
ปฏิบัติ อ่ะแกก็ดีละ
เออ นะฮะก็
อ่า
ค่ะ
ถือว่ามาเกินดวงแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ
อย่างอื่น อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรใช่ไหมคะดวงแกไม่ได้มีสาวมาหลอกใช่ไหมคะแกกลัวสาวหลอกมากเลย
อ่า ไม่มีอะไรค่ะ โอ้ ใครจะไปหลอกแกได้แกแน่นปึ๊ก เอาแตงเมอะดึงหนึบดึงหนึบ
<laughs> ไม่แน่พี่ไปดูแล้วว่ามันมันร่องผิวหนังเป็นไงดูร่องผิวหนังยัง
เราผิวหนังเขาก็ไม่หยาบไม่ได้กินของแกง่ายๆหรอกอืม
แล้วฮะร่องผิวหนังละเอียดนะฮะ
มือแกนิ่มค่ะ
อ๋อมือนิ่มเหรอ
มือแกนิ่ม
อ่ามือ
อ๋อ
มือนิ่ม
นิ่มนี่ดิ
เป็นคนที่รู้จัก
แต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้นิ่มเหลวนะคะนิ่มแบบมีสปริงอะค่ะ
อ๋อถ้าปิ้งก็ไม่ได้กิน
นิ่มยังไง
ถ้านิ่มเหลวยังพอว่า
ถ้าถ้านิ่มเหลวนี่อันตรายนะฮะต้องต้องไปจับจับ
ไม่ไม่เหลวค่ะไม่เหลว
อืม
ละเอียดนิดหนึ่งนะฮะ
อ่ะดูมือซ้ายอีกทีที่ดูเนินสุกแกที่เป็นไง
นั่นสุกดูขอ
แกต้องฟังอยู่แน่ละ
ผมว่าใช้ได้อยู่
โอ้ อยู่คนเดียวไม่ได้หรอกเนินสุกแกใช้ได้
เนินสุกนี่จะอยู่ที่ริมฝ่ามือนี่นะฮะริมฝ่ามือเนี้ยเดี๋ยวพี่จะชี้ให้
อ่าเนินสุกอยู่ตรงนี้ วงสุกก็โค้ง
นี่ฮะอ่า
อ่าโอเค โอเค
อืม
ก็มีไปเถอะนะคะอ่าอ่าอ่า
นี่นะฮะ
ให้แกมีใช่ไหมคะ
อ่ามีไปเถอะ
ไม่ไม่ไม่มาหลอกแกเนาะสาวผู้สาวอ่ะ
อ่า ก็ไม่ต้องหลอกเราจะเก็บเงินนะคะ แล้วก็จดทะเบียนเลย
อืมค่ะ
รวบหัวรวบหาง
อ่า
ซื้อแหวนทองให้สลึงเดียวพอแล้ว
อืม แล้วแล้วเนิน
โอเค
ก็คือคนจะอยู่คนเดียวยากใช่ไหมสไตล์นี้
ค่ะค่ะ
อ่าอ่าโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์เดี๋ยวดู
นะฮะ
อ้าวลืมบอกไปน้ำมะขามป้อมอร่อยมาก
ช่วย
อ่
อาจารย์
ค่ะ ซื้อ เดี๋ยวซื้อใหม่
า
จะหมด
นะคะ
จะหมดแล้วจะหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสั่งใหม่ค่ะ
ค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณ
ครับของของดี
ได้
ค่ะ
จริงครับของดีจริง
ค่ะได้ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> เนี่ยก็เหมือนเวลาอ่านลายมือลูกศิษย์ในห้องก็เฮเฮอย่างเงี้ยอืม
มือ อ่า